สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn ครับแล้วก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนที่ 52 นะครับจากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็กำลังเข้าสู่สถานีนครลำปางครับ ซึ่งในวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2567 วันนี้รถไฟขบวนนี้จะยาวเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่ามีการพ่วงตู้โดยสาร JR West นะครับซึ่ง เป็นตู้โดยสารที่มากับขบวนที่ 961 ซึ่งเป็นขบวนรับน้องรถไฟนะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2567 ครับที่ได้เดินทางมาเมื่อเช้านี้นะครับก็เมื่อเช้านี้ว่าจะมาถ่ายอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าบ้านอยู่ไกลนะครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะครับนี่นะครับตู้โดยสารสีขาวคาดแดง JR West นะครับวันนี้พ่วงมา 6 คันด้วยกันนะครับรวมทั้งรถไฟฟ้ากำลังด้วยนะครับ ครับทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าขบวนรถด่วนที่ 52 ในวันนี้ รถจักรนั้นทำพหุกันมา 2 คันนะครับก็คือ คันนำก็จะเป็นอันตรอมนะครับหมายเลข 4128 นะครับแล้วก็พหุกันมากับ QSY หมายเลข 5230 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการตัด รถจักรคันนำนะครับซึ่งก็คือรถจักรอันตรอม 4128 นะครับ ตัดออกไว้ที่สถานีนครลำปางนะครับ แล้วก็ QSY 5230 ก็จะทำขบวนต่อไป จนถึงปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ก็วันนี้ผมก็จะเดินทางไปกับ ขบวนรถเที่ยวนี้นะครับขบวนรถด่วนที่ 52 เพื่อเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้อันตรอม 4128 นะครับก็ กำลังจะเข้าสู่โรงรถจักรลำปางนะครับก็จะจอดไว้ที่โรงรถจักรลำปาง นะครับ อ้าวไม่เข้าโรงรถจักรหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ไม่ทราบว่าจะยังไงต่อนะครับ หรือว่าจะถอยไปรับ ตู้บชส.ที่จอดไว้ นะครับตรงนู้นนะครับ ตู้บชส.หรือว่าโบกี้นั่งชั้น 3นะครับ อ๋อทุกคนครับเขาเอาไปจอดกับตู้บชส.นะครับที่รางที่ 6นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับวันนี้ที่ได้เดินทางไปกับขบวนรถด่วนที่ 52 นะครับ ที่วันนี้มี JR West พ่วงไปด้วยนะครับ
ออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแม่เมาะบ้านปินเด่นชัยเป็นสถานีต่อไป สถานีรถไฟนครลำปางในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านใช้บริการรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มีโอกาสบริการ
นี่นะครับทุกคนครับอันปลอม 4128 นะครับจอด ด้วยกันนะครับกับตู้บชสนะครับ หรือว่าโบกี้นั่งชั้น 3 นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ 18:04 น.นะครับรถ ด่วน ที่ 52 ของเราก็ออกตามกำหนดเวลาเป๊ะๆนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้เดินทางไปกรุงเทพมหานครครับวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2567 ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่ 3 นะครับ ก็จะไปถ่ายรถจักรไอน้ำนะครับขบวนรถจักรไอน้ำท่องเที่ยวขบวนพิเศษนะครับกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ ก็ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิป ขบวนรถจักรไอน้ำกันได้นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับมาชมด้านท้ายขบวนกันบ้างนะครับก็จะมีตู้ JR West นะครับเป็นตู้โดยสาร 5 คันนะครับแล้วก็เป็น ตู้ไฟฟ้ากำลังอีก 1 คันนะครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ นั่งไปกับรถ JR West ได้มาร่วมขบวนด้วยกันก็ยังดีนะครับวันนี้ สักวันหนึ่งต้องขึ้นให้ได้นะครับสำหรับรถ JR West นะครับ รวมทั้งรถCNR ด้วยนะครับยังไม่เคยขึ้นเลยนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ 18:35 น.นะครับ ก็ขบวนรถของเราก็ค่อยๆเคลื่อนช้าๆนะครับเข้าสู่ สถานีศาลาพาราชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะจอด สับหลีกนะครับที่ สถานีศาลาพระราชแห่งนี้นะครับ สับหลีกกับรถด่วนพิเศษนะครับดีเซลรางปรับอากาศขบวนที่ 7 นะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็โดยปกติแล้วรถ2ขบวนนี้จะไปเจอกันที่สถานีนครลำปางนะครับแต่ว่าวันนี้ ด่วนพิเศษขบวนที่ 7 นั้นล่าช้ามาประมาณ 90 นาทีนะครับ ก็เลย มาสับหลีกกันที่สถานีศาลาพระราชนะครับ ซึ่งก็สถานีศาลาพระราชแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ ในพื้นที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ โดยสถานีศาลาพระราชนั้นตั้งอยู่ระหว่างสถานีแม่ทะ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางแล้วก็สถานีแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเย็นสบายครับวันนี้ไม่ร้อนนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ 18:47 น.นะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศขบวนที่ 7 ก็ มาถึงที่สถานีศาลาผาลาดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้รถด่วนพิเศษขบวนที่ 7 นั้นล่าช้าประมาณ 90 นาทีนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ทั้งขบวนด่วนที่ 52 และก็ขบวนด่วนพิเศษ ที่ 7 จะต้องไปสับหลีกกันที่สถานีนครลำปาง นะครับ ครับหลังจากที่ด่วนพิเศษขบวนที่ 7 ผ่านไปนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาของ รถด่วนที่ 52 นะครับออกจากสถานีศาลาพระราชนะครับ ในเวลา 18:50 น.นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องลากันไปกับบรรยากาศ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะ ไม่ถ่ายไปจนถึงที่กรุงเทพนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปถึงกรุงเทพแล้วจะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้มาชมบรรยากาศของขบวนรถด่วนที่ 52 ในวันพิเศษ วันที่มีการพ่วงตู้โดยสาร JR West นะครับ มากับขบวนรถด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตู้โดยสารที่มากับขบวนที่ 961 นะครับ ขบวน พิเศษ รับน้องรถไฟมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ ในโอกาสนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาใหม่นะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปี 2567 ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ